เราก็รู้สึกว่าแบรนด์มันก็น่าหมั่นไส้แบบไม่มีนัยยะขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นจนบอกมึงไม่ต้องประกาศขึ้นแล้วกูไม่สนใจ fuck it เห็นไหม I don't give a fuck ผิดที่ผิดทางผิดเวลาไปหมดเลยถึง FC เขาอยากให้เอ็นมาวิเคราะห์ตลาดซีลีนหลังจาก ที่ พูดง่ายๆกันเลยก็คือนางแบกหรือว่าคนทำเงินอะออกไปแล้วแล้วก็ตลาด luxury ก็อยู่ในขาลงแล้วก็แบรนด์ก็อยู่ในขาลงถามว่าตอกฝาได้ไหมคือจะใช้คำว่าตอกฝาก็ถือว่าได้นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนอะไรค่ะ ตามนั้นค่ะเติมทำในช่องว่างให้ดีนะอาทิตย์ที่แล้วนะคะกับขอไปทำใจนิดนึงที่ ได้รับ inbox ไม่รู้จากติ่งจริงหรือติ่งปลอมนี่แหละเข้ามากวนประสาทฉันมากฉันก็เลยแบบขี้เกียจพูดถึงน้อง Lisa อะไรเงี้ยแต่ว่ากลับมาแล้วนะคะเพราะว่าสโลแกนของช่องก็คืออะไรคะรีวิวแบบจริงใจ
โดยมิสนหีสนแตดอะไรทั้งสิ้น
ค่ะดิฉันจะพูดค่ะลูกสาวดิฉันฉันรักของฉันติ่งนะคะถ้าจะมารังควานก็ ด่าได้นะคะแต่กูด่ากลับนะคะบอกไว้ก่อนวันนี้ก็ประมาณ2วันที่แล้วใช่ไหมแบรนด์ Celine ประกาศ Global Brand Ambassador หรือว่า GBA คนใหม่ล่าสุดนะครับก็คือน้อง Danielle จากวง New Jeans นะครับก็ น่ารักดีสวยแล้วก็มีเสน่ห์ แต่ในความคิดเห็นของเอ็ดรู้สึกว่าเขามาในเวลาที่มัน ผิดที่ผิดทางผิดเวลาไปหมดเลย รู้สึกว่าตอนนี้ช่วงตลาดมันไม่ใช่แค่แบรนด์ Celine อย่างเดียวนะมันเป็นแบรนด์ luxury ทุกแบรนด์เลยคือมันอยู่ในช่วงขาลงเพราะว่า คือในช่วงโควิดเนี่ยขอเล่ากลับไปนิดนึง หลายๆแบรนด์เคยพูดไปว่า ค่อนข้างถือโอกาสขึ้นราคาแบบไร้สาระเพราะว่า เหมือนในช่วงโควิดเนี้ยคนที่รายได้ดีเขาก็ไม่ได้กระทบว่าแบบตกงานหรือว่าไม่มีงานทำหรือว่าต้องแบบ เอาเงินไปจุนเจือครอบครัวอย่างอื่นนะไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้เดินทางไม่ได้ออกไปกินข้าวเพราะฉะนั้นเงินที่เหลือในตลาดเยอะมากตอนนั้นอ่ะเคยทำคลิป เรื่องที่แบบราคาของ luxury พุ่งตอนโควิดเนี้ยเพราะว่า แฟนของเอ็ดเนี้ยเขาทำงานเกี่ยวกับ Financial Corporation นะเอ็ดก็ถาม ในสำหรับนักการเงินว่าทำไมในช่วงโควิดทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดีคนตกงานก็เยอะจะเข้า recession ทำไมถามว่าทำไมตลาด luxury อย่าง LVMH เนี้ยคุณเบอร์นาร์ดอาร์โนเนี้ยขึ้นมารวยมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยแล้วเป็นธุรกิจที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น retail ธุรกิจเดียวเลยที่ขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยอันดับหนึ่งของโลกอะไรเงี้ยอยู่ดีมาได้ไงอะไรเงี้ยเพราะว่า เหมือนคนนะช่วงนั้นไม่ได้ออกไปใช้จ่ายข้างนอกไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอกไม่ได้กินกาแฟข้างนอกไม่ได้ไปซื้อคือเงินในระบบมันเหลือเยอะมากเพราะว่าคนในยุโรปส่วนมากนะยุโรปอเมริกาส่วนมากก็คือใช้จ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วคิดดูว่าเงินจากการท่องเที่ยวเงี้ยมันไม่ได้ใช้แล้วทำไงล่ะ desperate น้อยแล้วอยู่บ้านก็กดเลยก็เลยซื้อทำให้ช่วงนั้นอะ สินค้า luxury อย่างเงี้ย ขายดีมากแล้วก็ราคาก็คือทะลุเพดานแล้วก็มีหลายๆแบรนด์ ที่ วันนั้นอะไปออกช่องแม่อูยังพูดเลยว่ามีหลายๆแบรนด์ที่ตอนเนี้ย2024เนี่ยคือเขาเผาจริงละคือมันจะ get back to them แล้วว่าอยู่ถือโอกาสขึ้นราคาสินค้าในบางสินค้าที่มันไม่ควรจะขึ้นอย่างที่ผ้ากระเป๋าไนลอนที่เราไม่ระบุชื่อสินค้าไม่ระบุแบรนด์แล้วกันว่าที่เขาดังเรื่องผลิตกระเป๋าไนลอนมึงขึ้นเข้าไปได้ไงใบละเกือบแสนใบละ 7-8 หมื่นคือมันไม่ใช่ละหลายๆแบรนด์อะไรเงี้ยเอสในส่วนตัวที่เป็น คนที่ชอบซีลีนเพราะว่าเอาดีๆก็คือ จริงๆจะไปให้เครดิตน้อง Lisa อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่แม้ว่าเราจะเป็นติ่งน้องก็เหอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนที่ Lisa เป็น GBA ของซีลีนเงี้ย มันถูกจังหวะมันถูกที่ถูกเวลาด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิ บารมีของ Lisa แล้วก็บารมีของซิลิมองคือมันเคยทำไปคลิปล่าสุดเนาะที่พูดถึงน้องเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นของน้องว่าเหมือนเขาทำงานกันเป็นทีมคือ put the right man in the right job อะเขาก็เลือก GBA ถูกคนดีไซน์ดี สินค้าดี กระแสมาทุกอย่าง มันถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลาไปหมดเลยมันก็เลยทำให้แบรนด์อย่างเงี้ยจากที่แบบหลับหลุด top 10 ไปคือจะตุยแล้วอะไรเงี้ยพอน้องเข้ามาซีเลมองเข้ามาในเวลาเดียวกันก็ปุ๊บขึ้นมาแบบตืดตืดแล้วไอ้กระเป๋า Lisa ไอ้ลุงที่เอ็ดเคยพาน้องคนหนึ่งที่แบบรู้จักกันอะไปซื้อ รุ่น Eva bag อย่างเงี้ยออกมาตอนแรกแบบ600-700 ยูโร 28,000 ตอนนี้ขึ้นไป 6-7 หมื่นคือแบบมันใช่ป่ะแล้วมันเป็นหนัง canvas มันไม่ควรจะแพงขนาดนั้นมันไม่มีอะไรเลยเราก็รู้สึกว่า Celine ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะที่เรารู้สึกว่า ใช้คำว่าฉวยโอกาสก็ไม่แรงไปนะเพราะรู้สึกว่ามันราคามันขึ้นจนไม่สมเหตุผลแต่ก่อนที่แบบอย่างพี่อะไรนะพี่โอศิลาดงเงี้ยยังบอกเลยว่าแบบแต่ก่อน Celine เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้าง affordable เป็นแบรนด์ที่เข้าถึงได้ง่ายแต่ตอนนี้ก็คือไม่ถึงได้ง่ายแล้วเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือน้อง Lisa เขาก็ปังจริงด้วยเขาเป็น GBA ที่ถ้าเป็นเราเรารักตายเลยถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เพราะว่าน้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ feed ทั้ง IG ของ Lisa อย่างเงี้ยพูดได้เลยว่า 80% เป็นชุด Celine จริงๆเยอะมากเราไปนั่งดูทุกรูปเราแบบหูไม่เป็นรูปคอนเสิร์ตก็เป็นรูปที่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋า Celine อะนางโปรโมทให้เยอะมากนางจะพูดว่าเป็นนางแบกแบรนด์เลยก็ได้นะคือแบกทั้งคู่อะทั้ง Celine ทั้งซีลีมองเพราะว่าแต่ก่อนอย่างเงี้ย targeting ของแบรนด์ Celine อะมันจะเป็น quiet luxury จริงๆก็คือแบบ If you know you know มัน you ต้องรู้ว่าแบบ Celine you ถึงรู้เข้าใจป่ะมันไม่เหมือนกุชชี่มันไม่เหมือนหลุยส์วิตตองที่แบบเป็นสาย street สายตะโกนแบบเดินมาดูจาก 2 กิโลก็รู้แล้วว่าเออเป็นแบรนด์หลุยเป็นแบรนด์กุชชี่แต่ซีลีนเขาจะ quiet มากๆ ซึ่งถามว่าตอนฟีบี้อย่างเงี้ยเราชอบไหมเราชอบนะ เราว่ามัน classy sophisticated กว่าตอนซีรีมองมาทำด้วย แต่เรารู้สึกว่าตอนซีรีมองมาทำอ่ะเราเข้าถึงได้ง่ายกว่า มัน wearable มากกว่า เราก็เลยรู้สึกว่า appreciate กับงานที่ซีรีมองทำแล้วหลังจากนี้ FC เขาอยากให้เอ็นมาวิเคราะห์ตลาดซีลีนหลังจาก ที่ พูดง่ายๆกันเลยก็คือนางแบกหรือว่าคนทำเงินอ่ะออกไปแล้ว แล้วก็ตลาด luxury ก็อยู่ในขาลง แล้วก็แบรนด์ก็อยู่ในขาลง อ่อมละ เพราะว่าแบบเออก็ดีไซน์มาต้องกี่ season แล้วอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบเหนื่อยๆละก็มาดูคอลเลกชันใหม่เอสกอร์ดูนะเอ็ดก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มียังมีความเป็น Lisa อยู่ ยังกำลังนึกภาพอยู่เลยว่าแบบเออถ้าน้องแดเนียลไปใส่รู้สึกว่าน้องแดเนียลยังดูเด็กเกินไป และดูว่าบารมีกับอิทธิพลความฮอตของนางอ่ะมันยังไม่ถึงอ่ะมันยังไม่ถึงในจุดที่แบบน้อง Lisa ตอนเข้าซีลีนตอนนั้นอ่ะคือน้อง Lisa ตอนนั้นก็คือกำลังแบบปุ๊บซีลีนก็กำลังแบบ จะตุยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนไปด้วยกันแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า GBA จริงๆ น่ารักนะไม่มีอะไรผิดเลย แต่เรารู้สึกว่าเขาแอบมาเร็วไปนิดนึงเรารู้สึกว่าเขายังแอบเด็กเกินไปสำหรับแบรนด์ที่มันค่อนข้างแบบเด็ก คือเด็กยังไม่มีเงินซื้ออะพูดง่ายๆเออมันเรารู้สึกว่าเขาด้วยวัยวุฒิน้องเงี้ยบารมีเขายังไม่ถึง แล้วก็ เสื้อผ้าถามว่าเป็นสไตล์น้องเดเนียลไหม ก็มีความนะมีความเป็นระดับหนึ่งเลย แต่เรารู้สึกว่า ให้ FT มองง่ายๆ หรือคิดง่ายๆอ่ะเวลาดู scroll เสื้อผ้าซีลีนบนเว็บไซต์อย่างเงี้ยลอง scroll แล้วลองเอาหุ่น Lisa กับหน้า Lisa ไปใส่ คือ Lisa จะใส่ได้เกือบทุกชุด เกือบทุกชุดเลย เกือบทุกชุด 95% Lisa ใส่แล้วเอาอยู่แล้วก็สวยแล้วปังหมด ลอง ตัดภาพมาที่ถ้าเอาน้องแดเนียลอย่างเงี้ย ไปใส่ น้องแดเนียลเอ็ดว่าใส่ไม่ถึง 50%อ่ะ คือหมายถึงว่าชุดของซีลีนคอลเลกชันณปัจจุบันแล้วเอาน้องเอาหุ่นแล้วเอาหน้าน้องเดเนียลไปใส่เนี่ย มันไม่คืออะเข้าใจบ้างมันไม่คืออะมันยังไม่ได้ขนาดนั้น เราก็เลยว่าเราเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือขาลงละ จะถามว่ามันถึงขนาดตอกฝาเลยหรือเปล่า เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของซีลีนกระป๋องกระเป๋า Heritage Brand ประวัติแบรนด์Signature Brand แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรนะเขาขายทั้ง homeware ขายทั้ง prêt-à-porter เนี้ยมีทั้งของผู้หญิงผู้ชาย กระเป๋าก็ค่อนข้าง strong ตลาดซีลีนเอ็ดว่าก็ยัง strong อยู่ แต่ว่า ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้เรารู้สึกว่ากระเป๋ารุ่นใหม่ๆที่เอสวันนั้นเอสไปดู feed ของที่เป็นคอลเลกชันใหม่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วมันก็เดิมๆแล้วมันก็ ในความคิดของเรานะเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อก็คือถามว่าตอกฝาได้ไหมคือจะใช้คำว่าตอกฝาก็ถือว่าได้นะ <laughs> เพราะว่า GBA คนที่แบกแบรนด์ก็ไปแล้วดีไซเนอร์ก็เริ่มอ่อมแล้วตลาด luxury ก็คืออันนี้คือ3เหตุผลหลักที่แบบตลาด luxury มันก็คือน้องแดเนียลอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความผิดของน้องหรอกแต่น้องมาผิดที่ผิดทางผิดจังหวะผิดเวลาไปหมดเลยมันก็เลยแบบเราจัดไว้ก่อนเลยนะว่าแบบเขาอาจ จะดันได้ก็ได้นะแต่เราเห็นแบบ แฮชแท็กบน X อะไรเงี้ยก็คือเทขายซีลีนแบบเกินแสนเกิน200,000คือแบบเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแต่อันเนี้ยขอให้ความรู้ FC นิดนึงตรงที่คนที่เข้ามาดูช่อง S ส่วนมากจะเป็นคนที่เป็นสายแบรนด์เนมสายแฟชั่นใช่ไหมเอจะพูดไว้เสมอเลยว่าแบรนด์ที่ไปต่อได้ณปัจจุบันนี้จะมีแค่3แบรนด์ก็ยังเหมือนเดิม Chanel Hermes หรือ
คือแบรนด์ Celine อ่ะเอ็ดดี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแบรนด์ที่ trendy แล้วก็ตอนน้อง Lisa มาเนี่ยแบรนด์มันดังมากแล้วมันก็พุ่งมาก แต่ว่า Celine อ่ะไม่เคยเป็น investment bag เวลาซื้อมาแล้วขายต่อไม่ว่าจะเป็น ดีไซเนอร์คนที่แล้ว หรือคนนี้มาอย่างตอนนี้น้อง Lisa อยู่เงี้ยตอนที่มัน peak ๆอ่ะ ซื้อมาแล้วขายต่อถ้าแบบ use like new อะไรเงี้ยอาจจะขาดทุนไม่เยอะ แต่ปกติกระเป๋า Celine อะซื้อมาแล้วขายไปคือมันขาดทุนอยู่แล้วอะไรเงี้ยขาดทุนแน่ๆอยู่แล้ว แล้วตอนเนี้ยเอสไปเห็นเขาโพสต์ราคาพอมีข่าวออกมาว่าน้อง Lisa ไม่ได้ต่อสัญญากับแบรนด์ Celine กระเป๋า Celine มือสองคือราคาตุยมากราคาคือแบบ พินาศอะคือถ้าใครจะซื้อมาเพื่อเก็งกำไรอะมันไม่ได้อยู่แล้วแบรนด์เนี้ยมันไม่ได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วตั้งแต่ถึงน้อง Lisa อยู่ก็เหอะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากอันนี้พูดตรงๆนะแต่ว่าคือราคามันก็ไม่ได้แย่เหมือนตอนนี้คือตอนเนี้ยคือตุ๊บเลยจริงๆอ่ะเออ
Hermes ยังไงก็คือยืนหนึ่งไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินเพราะเขาทำ marketing ดีมาก แล้วก็ทุกกระเป๋าทุกใบที่เป็นของ Hermes อะยังเป็นงานทำมือยังเป็นงานเย็บมือโดย artisan หนึ่งคนอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่งาน mass แล้วก็จำนวนกระเป๋าที่ออกมาขายในตลาดมันก็ไม่เยอะทำให้ตลาดกระเป๋า Hermes มันค่อนข้างเป็นอะไรที่ค่อนข้าง monopoly อยู่ซึ่งตอนนี้ โดยลูกค้า สองท่าน ที่อเมริกากำลังฟ้องกำลังขึ้นศาลและศาลก็รับพิจารณาฟ้องแล้วตอนนี้ก็อยู่ในหน้าที่ของลูกขุนอันนั้นน่ะเดี๋ยวจะไปทำ วิดีโอแยกอีกวิดีโอหนึ่งถ้า It happen ตลาด Hermes ก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย เพราะว่าที่อเมริกากฎหมายอะถ้าใครเคยไปอยู่อเมริกาหรือคือเคยอ่านข่าวที่เกี่ยวกับกฎหมายอเมริกา เขาสามารถเปลี่ยนกฎหมายในหลาย ๆ กฎหมายที่เราไม่คาดคิดว่ามันสามารถเปลี่ยนได้ให้เปลี่ยนเป็นได้ อันนี้ก็คือเรา will see it can happen เราไม่รู้ แต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนได้ก็เป็นอะไรที่มันนะเราตื่นเต้นกับข่าวนี้ เราก็รู้สึกว่าเออแบรนด์มันก็น่าหมั่นไส้ก็ควรทำให้ก็ควรหยุดฟ้องจริงๆอะไรแบรนด์ที่ 2 Chanel Chanel เนี่ย เป็นแบรนด์ที่มี heritage มานานมาก แล้วก็มีตลาดลูกค้าที่ strong มาก มี ทุกคอลเลกชันออกมานะ ตื่นเต้นทำให้ FC แฟน Chanel ตื่นเต้นตลอด ปัญหาของ Chanel คืออะไรรู้ว่า คุณภาพไม่สมราคา คุณภาพเหี้ย ราคาขึ้นขึ้นขึ้นแบบไม่มีนัยยะ ขึ้นแล้วขึ้นอีก ขึ้นจนบอกมึงไม่ต้องประกาศขึ้นแล้วกูไม่สนใจ fuck it เห็นไหม I don't give a fuck anymore คือ you ขึ้นไปเลย ตอนนี้กระเป๋าคลาสสิก you ดูดิ ในช็อปไม่รู้เท่าไหร่อะ3-4 แสนบาทข้างนอกเขาขายกันเท่าไหร่อะราคาครึ่งราคาถึงหรือเปล่า กระเป๋า Chanel อะในอดีตถามว่าเป็น investment bag ไหม yes แต่ปัจจุบัน no ตลาดมือสองใครซื้อบ้างอะยังไงก็ขาดทุน นี่เอาหน้าบานๆการันตีเป็นวกันเลยว่ายังไงก็ขาดทุน ยกเว้นรุ่นที่มันหายากรุ่นที่มันเป็น limited อย่างแบบตอนที่อะไรวะ 22 mini ออกมาแรกๆ ก็ทำกำไรได้แต่รู้สึกว่า it's not worth ขนาดเราอยู่ในยุโรปเดินเข้าไปซื้อในราคาช็อปได้ เรายังไม่ซื้อเลย แล้วไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรตลาด resale ให้แม่ค้า resale mark up เพื่อเรารู้สึกว่าคุณภาพสินค้ากับราคามันไม่ได้ไปทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ Chanel ก็ไม่ได้ทุกรุ่น ก็ส่วนมากก็คือไปต่อไม่ได้ ก็ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนพูดง่ายๆ แบรนด์ที่ 3 แบรนด์ที่กำลังจะประกาศ GBA คนใหม่ล่าสุดก็คือ Louis Vuitton Louis Vuitton เป็นแบรนด์ที่มี heritage มานานมาก เกิดมาประมาณ100กว่าปีจะ 200 ปีละ ใกล้ๆกับ Hermes เลย แล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไร monogram มีตัวอะไร อุ้ย ฝนตก
Seconds later.
Hero Product เยอะมาก มีแบบกระเป๋ารุ่นคลาสสิกเยอะมาก แล้วก็มีฐานลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเยอะมาก หลุยเนี่ยเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ strong แล้วก็ถ้าประกาศขึ้นมาว่าเป็น Lisa นะ หลุยจะยิ่งแบบปังแล้วปังอีกปังแล้วปังอีกไปอีกอะ่ะ เพราะว่าก็เป็นแบรนด์แบบ luxury เบอร์หนึ่งมาตลอดอะไรเงี้ย แล้วเออเอา Pharrell มาอีก เอาแบบดีไซเนอร์อะไรคุณนิโคลัสแบบเออคือดีไซเนอร์คนเก่งเขาเยอะแม้ว่าเวอร์จิลจะไปแล้วตอนเวอร์จิลคือเป็นอะไรที่แบบหลุยส์วิตตองปังมาก คือหลุยส์วิตตองกับ Hermes อะเป็นอะไรที่ strong แต่หลุยส์วิตตองอยู่ก็ต้องดูด้วยนะว่ารุ่นไหนมันก็ไม่ใช่ทุกรุ่นนะ มันต้องบางรุ่น เพราะว่าหลุยอะพูดตามตรงว่า กระเป๋ารุ่น Heritage ของเขาแบบ Speedy Keep All อะไรว่า Alma หรืออะไรพวกนี้ที่มันผลิตมานานๆแล้ว แต่ก่อนราคามัน reasonable มากๆเลย แต่เดี๋ยวนี้ราคามันก็ไม่ได้ถูก เพราะฉะนั้นคือถ้าซื้อมาและอยู่แบบเก็บไว้ 10 ปีอย่างเงี้ยอยู่ขายต่อ เอ็ดว่ายังไงไม่น่าจะขาดทุนอยู่แล้วกำไรใช้และขายต่อเงินก็ไม่หาย แต่ถามว่าอีก 10 ปีเราจะรู้ไหมแต่เรามั่นใจว่าหลุยส์วิตตองยังไงก็คือราคาช็อปอ่ะมันขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ราคา resale อ่ะมันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปกับราคาขาย แต่ว่ายังไงเวลาอยู่ขาย ถ้าในอนาคตคิดว่าส่วนตัวนะ ไม่น่าจะขาดทุน กับ Hermes Hermes นี่คือยังไงก็ไม่ขาดนี่คือการคาดเดาของเรานะ ต้องขอ disclaim ก่อนว่าข้อมูลในคลิปนี้มันมาจาก consideration ของเรา มันมาจากการคาดเดาของเราเนาะไม่มีอะไรตายตัว ไม่มีกฎอะไรตายตัว บอกไว้ก่อนนะ อย่าดราม่า
ได้ข่าววงในมาอีกนิดนึงนะครับ จากเพื่อนที่ทำงาน Celine ที่เยอรมันมาค่อนข้างหลายปีอะไรเงี้ย ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลอะไรเงี้ย เขาให้ความเห็นว่ายอดขายในช็อป Celine เนาะก็ยังคงที่การเปลี่ยนแปลงแล้วก็สไตล์เสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าก็ยังเป็นสไตล์เดิมอยู่อะไรเงี้ยเขาก็คิดงานของน้องแดเนียลเนี่ยก็ค่อนข้างดีและน้องก็สวยเป็นลูกครึ่งหุ่นเหินหน้าตาก็น่ารักอะไรเงี้ยก็เหมือนอันเนี้ยเพื่อนเอ็ดอะให้ความคิดเห็นว่าตอนแดเนียลมาเหมือนตอน Lisa มาอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ในระดับใกล้ๆกันแต่เอ็ดอะเห็นต่างเอ็ดรู้สึกว่าตอนนั้น Lisa ปังแล้วอะปังมากๆแล้วอะไรเงี้ยเรามาเข้า Celine แต่รู้สึกว่าตอนนี้บารมีน้องแดเนียลยังไม่ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ we'll see ค่ะแต่ว่าน้องมี potential สองคนอะเห็นพ้องต้องกันว่าน้องแดเนียลมี
โอ้ย มีเรื่องหนึ่งก่อนจะจบคลิป คือมีเพื่อนที่รู้จัก It happened to be the crew เขาเป็นทีมงานถ่ายทำเรื่อง White Lotus ที่มีน้อง Lisa ลลิสาโมโนบาลร่วมแสดงด้วยแล้วเอ็ดได้ข้อมูลที่เป็น Top Secret มา ถ้า FC อยากรู้กัน ขอ Super Thanks ข้างล่างด้วยค่ะ พูดได้ไหมพี่จี้ <laughs> คนที่เผือกก็รอนิดนึงนะ ขอคลิปนี้ขอ congratulation กับ New Global Ambassador ของแบรนด์ Celine ไปก่อน น้อง Daniel New Jean นะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะ ก็ขอ Super Thanks นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะบอก Secret ที่ top มาก คิดว่าไม่มีใครช่องไหนไม่มี คือมันต้องไป inside จริงๆ มันถึงรู้ข้อมูลเนี้ย แต่ถ้าอยากรู้มาก็ต้องขอ Super Thanks ข้างล่างนิดนึงนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย